লিখে যেতাম তবু তোমার আমার প্রেমের কথা লেখা শেষ হতো না। যদি সব সাগরের জল কালি হতো।
ซึ่งก่อนจะเข้าสู่ พิธีการ ผมขออนุญาตที่จะ นำอ่านนะครับเรียนประวัติของท่านอาจารย์ดรสนองวรอุไรนะครับเพื่อที่จะให้ทางท่านที่เคารพนับถือนะครับได้ทราบถึงว่าท่านมีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะครับผมได้รับเมตตาจากทางหลวงพ่อกิติศักดิ์กิติสาโรซึ่ง ได้มอบประวัตินะครับให้เป็นผู้ อ่านนะครับเพื่อที่จะให้ท่านสาธุชนได้รับทราบนะครับผมขออนุญาตนะครับ คือท่านอาจารย์ดรสนองวรอุไรนี่นะครับภูมิลำเนาเดิมก็อยู่ที่ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็มีพี่น้อง ทั้งหมดก็แปดท่านนะครับท่านเป็นบุตรคนที่หกบิดาของท่านก็มีอาชีพทำสวนทำไร่ ท่านอาจารย์ดรสนองวรอุไรท่านสนใจที่จะฝึกสมาธิ ครั้งแรกในขณะเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษา เมื่อมีโอกาสในระดับอุดมศึกษาท่านได้เลือกศึกษาในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จบปริญญาตรีสาขาโรคพืช เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ท่านไปทำงานเป็นนักวิชาการเกษตรเผยแพร่ความรู้ด้านการปลูกข้าวปลูกเห็ดแก่ประชาชนในภาคอีสานอยู่ประมาณสองปี ในระหว่างนั้นท่านได้แต่งงานมีครอบครัว และได้วนย้ายจากกรมวิชาการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มาเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่สังกัดคณะวิทยาศาสตร์ เป็นอาจารย์รุ่นบุกเบิก มหาวิทยาลัย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ท่านก็เรียนจบปริญญาโทเกษตรศาสตร์มหาบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สาขาเชื้อรา ปีเดียวกันนั่นเองท่านได้รับทุนโคลัมโบ ไปศึกษาปริญญาเอกสาขาไวรัสวิทยา ที่มหาวิทยาลัยลอนดอนประเทศอังกฤษ เป็นเวลานานสี่ปีเมื่อกลับมาเมืองไทยในเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด มีเวลาว่างช่วงก่อนเปิดเทอมไปสอนนักศึกษาท่านตัดสินใจอุปสมบทเพื่อพิสูจน์สัจธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าณวัดปรินายกแล้วมาฝึก วิปัสสนากรรมฐาน กับพระเทพสิทธิมุนี ท่านอาจารย์โชดกเปรียญธรรมเก้าประโยคที่คณะห้าวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ท่าพระจันทร์ ช่วงเวลาเพียงสามสิบวันที่ท่านปฏิบัติตามคำสอนของครูบาอาจารย์ อย่างมอบกายถวายชีวิต เป็นพุทธบูชา ท่านได้ประสบการณ์ทางจิตและความก้าวหน้าในญาณอภิญญาต่างๆมากมายโดยหลังจากปฏิบัติได้เพียงสิบวัน ท่านสามารถแยกกายกับจิตได้ และได้รับนิมนต์ไปแสดงธรรมเป็นครั้งแรกในชีวิตณลานอโศกวัดมหาธาตุนั่นเอง เมื่อลาสิกขาบทแล้ววิถีชีวิตของท่านเปลี่ยนแปลงไปมากด้วยความคิด ถ้อยคำพูดและการกระทำ ซึ่งถูกหล่อหลอมจากการภาวนาปัญญาที่ได้รับจากการพัฒนาจิตวิญญาณในครั้งนั้น ปัจจุบันท่านเป็นครูบาอาจารย์สั่งสอนธรรม โดยได้นำประสบการณ์โดยตรงของท่านมาเป็นแบบอย่าง สร้างจุดเปลี่ยนแปลงที่ดีให้กับชีวิตจนของคนจำนวนมาก มีกลุ่มคณะลูกศิษย์ก่อตั้งเป็นชมรมกัลยาณธรรม ช่วยกันเผยแผ่ผลงานของท่านได้ทำเป็นหนังสือหลายเล่มเช่นทางสายเอกตามรอยพ่ออริยมรรคการใช้ชีวิตที่คุ้มค่า ทำชีวิตให้ได้ดีและมีสุข ยิ่งกว่าสุขเมื่อจิตเป็นอิสระ มาดสดใสด้วยใจเกินร้อยนอกจากนั้นยังมีตลับเทป ซีดี เอ็ม พี สาม อีกจำนวนมากนะครับซึ่งเป็นสิ่งพิมพ์ของท่านได้เผยแผ่นะครับ ปัจจุบันตามที่ผมค้นคว้ามาท่านได้ชื่อว่าเป็นปราชญ์แห่งธรรมอย่างแท้จริงครับท่านดอกเตอร์สนองวรอุไรในช่วงนี้ก็คงจะขอมอบนะครับ พิธีการต่างๆเพื่อที่จะเรียนเชิญท่านดอกเตอร์สนองวรอุไรเป็นผู้สาธยายและบรรยายธรรมะเพื่อสดับแก่พวกเราที่ได้มารับฟังในวันนี้ผมขออนุญาตที่กราบเรียนเชิญครับ
นมัสการคุณพ่อ พระคุณเจ้านะ สวัสดีท่านผู้เจริญทุกท่านครับ เอ่อมันมีเหตุ ให้ผมต้องมาบรรยาย ความเป็นจริง ที่นี่ ตั้งแต่เริ่มพูดไปจนสุดท้ายมันเป็นเรื่องจริง แต่ขอทุกท่านอย่าปลงใจเชื่อ ในสิ่งที่ได้ยินได้ฟัง นะเพราะว่า พระพุทธเจ้าโคดมเนี่ยได้ตรัสไว้ในครั้งพุทธกาลแก่ชาวกาลามะ เพราะมันเป็นชุมทางที่จะไปตามเมืองต่างๆ ไปตรัสกับชาวกาลามะว่า อย่าตรงใจเชื่อในสิ่งที่ ถือสืบสืบกันมาด้วยการเล่าลือด้วยการอ้างตำราคัมภีร์ด้วยรูปลักษณ์น่าเชื่อด้วยการเข้ากันได้กับทฤษฎีของตน หรือตำราเขียนบอกไว้หรือเขาเป็นท่านสมณะ รูปนี้เป็นครูของเราก็ห้ามเชื่อรวมแล้วสิบข้อไปไปอ่านดูนะ ตอนนี้ในในฐานะที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ อาจจะต้องมาถ่ายทอดความรู้ให้กับเยาวชนในมหาวิทยาลัย เอ๊ะในเมื่อพระพุทธเจ้าท่านห้ามเชื่อ เราเราเราจะรู้ยังไงว่าไอ้สิ่งที่เราได้ยินได้ฟังได้เห็นได้อะไรเนี่ยมันจริงหรือมันไม่จริง ท่านก็มอบกาลามสูตรมาให้เอ๊ะกาลามสูตรเราก็เอ๊ะถ้าเราไม่เชื่อแล้วมันมันจะเข้าถึงความจริงได้ยังไง นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเคารพในความเป็นจริง ความจริงคือความสัมพันธ์ระหว่างเหตุและผล นี่แหละคือต้นเรื่องที่ผู้บรรยาย นำตัวเข้ามา ทางศาสนาก็เพราะว่า ไปเรียนทางวิทยาศาสตร์จบจนสูงสุดที่ลอนดอน ไม่เชื่อพระพุทธเจ้าโคดม ไม่เชื่อคำสอนในพุทธศาสนา มันพิสูจน์ไม่ได้ บอกว่าเทวดามีจริงเนี่ย เอานักวิทยาศาสตร์มาพันคนที่จบสูงสุดยังพิสูจน์ไม่ได้ ผีมีจริงก็พิสูจน์ไม่ได้ตายแล้วต้องไปเกิดอีกก็พิสูจน์ไม่ได้ นี่ต่างๆเราเนี่ย นักวิทยาศาสตร์ไม่เชื่อแต่มันน่าคิดนะครับ น่าคิดเขาบอกว่าไอ้มนุษย์เราเนี่ยมีร่างกายกับจิตใจ ไอ้ร่างกายเนี่ยเราก็เชื่อว่ามันมีจริงเพราะเราสัมผัสได้มองเห็นได้จับต้องได้ นะเราก็เชื่อว่ามีจริง แต่ไอ้จิตใจมันอยู่ข้างในเนี่ยฝรั่งเขาเรียกว่า mind นะไอ้รูปร่างนี่เขาเรียกว่า body body and mind ไอ้ body เนี่ยมันมองเห็นแต่ mind มันมองไม่เห็น แล้วสอนให้เชื่อว่าเอ้ยคนที่ไม่ไม่ยังไม่ตายไปไหนนะมีจิตวิญญาณอยู่ข้างในมีจิตใจอยู่ข้างใน เขาก็สอนให้เชื่อกันแบบไม่ไม่มีเหตุผล แม้กระทั่งในคณะวิทยาศาสตร์ก็สอนให้เชื่ออย่างนั้น ผู้บรรยายเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ เอ๊ะอย่างนั้นก็ขัดกลามขัดกับหลักของกาลามสูตร เนี่ยเหตุเหตุเรื่องนี้จึงได้ไปพิสูจน์สัจธรรม ในพุทธศาสนา เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด หลังจากพิสูจน์แล้วเนี่ยภายในเดือนเดียวเท่านั้นเอง เปลี่ยนพฤติกรรม หน้ามือเป็นหลังมือเลย คำว่าพฤติกรรมก็หมายถึง การคิดการพูดการทำ เปลี่ยนครับ การพูดเนี่ยเราสามารถจะ สัมผัสได้ด้วยหูเพราะเรามีประสาทหู เออเขาพูดดีเขาพูดไม่ดีเราก็รู้ การกระทำเราก็มีจักขุประสาทสัมผัสได้ว่าเขาทำดีหรือทำไม่ดีเราก็รู้ เอ๊ะแต่นั่งเฉยๆแล้วคิดยังไงเนี่ยเราจะไปรู้ได้ยังไง ตอนไปฝึกปฏิบัติธรรมอยู่กับท่านเจ้าคุณโชดก คิดจะหนีท่านนะ ไปอยู่สวนโมก เช้านี่คิดแล้วนะ กลางคืนสองทุ่มสอบอารมณ์ พอพระมากันพร้อมแล้วท่านก็มองมาที่พระบวชใหม่องค์นี้ ตอนนั้นเป็นพระอยู่ คุณ จะหนีไปทางไหนมันหนีใจตัวเองไม่พ้นหรอก ท่านท่านรู้ได้ยังไงอ่ะเราก็ไม่ได้พูดกับใครสักคนหนึ่งเลยแต่ท่านรู้ว่าเราจะหนีท่านอ่ะ เนี่ยมา ความคิดเนี่ย คนที่พัฒนาจิตดีแล้วก็สามารถจะรู้ได้ แม้กระทั่งเวลานั่งฉันตอนนั้นเป็นเป็นพระก็ฉันข้าว นั่งอยู่ในวงเดียวกันบนพื้นเนี่ย คณะห้าวัดมหาธาตุ ไอ้คำไหนอร่อยท่านก็บอกคุณชี้หน้าเลยนะ อร่อยเนาะอร่อยเนาะอร่อยเนาะไอ้คำไม่อร่อยท่านก็ไม่ชี้ให้เออเนี่ยแปลกเรารู้ความคิดของเราอีกนะ ขอโทษนะ พระบวชใหม่องค์เนี้ยอึดอัดที่สุดเลยนะ ระวังความคิด ให้ถูกตรงตามธรรมวินัย นี่อึดอัดที่สุดเลยนะ เพราะฉะนั้นพฤติกรรมในด้านความคิดเนี่ย คนที่เขาพัฒนาจิตมาดีแล้วเขาสามารถจะหยั่งรู้ความคิดของคนได้ ด้วยจิตที่พัฒนาดีแล้วก็คือความถี่คลื่นมันดีแล้ว ตอนหลังภายในหนึ่งเดือนที่เราไป พัฒนาจิตอยู่ที่วัดมหาธาตุท่าพระจันทร์เนี่ย ก็ปรากฏว่ามีเด็กหนุ่มไปฆ่าเข้ามาเอ้าเราไปรู้ความคิดเขาอีก ไปเห็นเหตุการณ์ทั้งหลายของเขาทั้งหมดเลยทั้งรู้ว่าเออเขาไปทำอะไรไม่ดีมาเขายกมือให้เราบอกคุณ มันมันอะไรมันปิดบังใจตัวเองไม่พ้นหรอกนะ ทีหลังอย่าไปทำนะทำไม่ดีแล้ว คำว่าไม่ดีเนี่ยหมายความว่ายังไง คิดพูดทำต้อง ผมขออภัยทุกท่านนะ ถ้าทำให้ใครไม่สบายใจก็ยกโทษให้ผู้บรรยายเพราะพูดตรงความจริง คิดพูดทำต้องไม่ผิดกฎหมาย ไม่ผิดศีล ไม่ผิดธรรม เนี่ยเขาเรียกว่าดี เลี้ยงกบขายดีไหม กฎหมายไม่ผิด แต่ อืม ขออภัยแล้วนะยกโทษด้วย ไว้ก่อนไปที่เนี่ยที่อุดรเนี่ย ก็พูดถึงสัมมาอาชีวะ อาชีพชอบ มันก็มีกบตัวหนึ่งกระโดดมาจากผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งฟังอยู่เนี่ย เราก็บอกว่าเออเลี้ยงกบขายนี่ก็เป็นมิจฉาอาชีวะเขาเขาหัวเราะกันทั้งห้องเลย เพราะท่านนั้นท่านเลี้ยงกบขาย เลี้ยงขายเพื่อฆ่าเนี่ยมันผิดศีลใช่ไหม ไม่ดีอ่ะ มันจะนำทุกข์นำโทษมาหาตัวเองได้ ต้องไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรมนะครับ ขออภัยแล้วยกโทษด้วยนะ ตอนนี้ธรรมวันนี้จะพูดเรื่องธรรมย่อมคุ้มรักษาผู้ประพฤติธรรม ผู้บรรยายไม่ได้พูดเองนะครับพระพุทธโคดมตรัสไว้ ธรรมย่อมคุ้มรักษาผู้ประพฤติธรรม คำว่าประพฤติในที่นี้ไม่ใช่อย่างพวกเรานี่นะ ประพฤติแล้วต้องมี มีธรรมคุ้มรักษาใจอย่างผู้บรรยายเนี่ย มีธรรมอ่ะประพฤติแล้วมีธรรม คือประพฤติแล้วมีธรรมเนี่ยมันดูได้ตรงไหนก็ดูได้ที่พฤติกรรมอ่ะคิดพูดทำอ่ะ ต้องไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลและก็ไม่ผิดธรรม เนี่ยเขาถึงเรียกว่ามีธรรมะ คุ้มรักษาใจ และสิ่งที่พระพุทธโคดมตรัสไว้ก็คือธรรมย่อมคุ้มรักษาผู้ประพฤติธรรม ท่านเชื่อว่าเป็นจริงไหม น่าคิดนะครับน่าคิด ผู้บรรยายเป็นนักวิทยาศาสตร์ ไม่เชื่อก็ต้องไปพิสูจน์ จากคนที่ไม่เชื่อเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด จนบัดนี้ ยังพิสูจน์ พุทธวจนะของพระพุทธเจ้าโคดมไม่ ไม่ผิดเลยสักเรื่อง จริงแท้แน่นอนทุกเรื่องเลยครับ จริงแท้แน่นอนทุกเรื่องเลย แล้วศาสนาพุทธเนี่ยมันต่างจากศาสนาอื่น สิ่งที่เหมือนกันก็มีคือสิ่งที่เหมือนกันก็คือ สอนให้คนเป็นคนดี มีศีลมีธรรมก็สอนอย่างนั้น แต่ศาสนาพุทธเนี่ยนอกจากสอนให้คนเป็นคนดีแล้วยัง ไม่เหมือนศาสนาอื่นตรงที่ว่า สอนให้เราพ้นทุกข์ สอนให้ผู้ ผู้ที่ศรัทธาเนี่ยนำพาชีวิตไปสู่ความพ้นทุกข์ เอ๊ะเราก็ดูทุกข์เนี่ยมันคืออะไรก็คือความไม่สบายกายไม่สบายใจก็เป็นทุกข์ ท่านผู้ฟังก็ต้องถามตัวท่านเองว่าเออสบายกายสบายใจดีไหม เดี๋ยวตีสี่ก็ถูกปลุกขึ้นมาฝึกปฏิบัติแล้ว ที่วัดนี้ถ้าคนขี้เกียจอยู่ลำบากนะครับ มีผู้ปฏิบัติธรรมมาเล่าให้ฟัง มาโดนลากขาบ้างอะไรบ้าง เพราะฉะนั้น เนี่ย เราต้องเอาชนะไอ้กิเลสที่มันอยู่ในใจของเราให้ได้ ทุกข์ก็คือความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ เกิดมาแล้วเนี่ย คนเกิดเนี่ย ร้องแว่แว่มาจากท้องแม่เนี่ย เขาสบายกายไหม สบายใจไหม เขาถึงร้อง ไม่สบาย ถูกไหมครับ ตอนที่อยู่ในท้องแม่มันยังถีบท้องเลย <laughs> เพราะมันอึดอัด <laughs> มันไม่สบายกาย ไม่สบายใจ เห็นไหม เพราะแว่แว่ออกมาก็เอาอีกแล้ว ความทุกข์เล่นงานอีกแล้ว พอแก่ในผู้บรรยายนี่แก่มากแล้วนะเนี่ย เข้าคิว ไปเกิดใหม่แล้ว พอแก่ก็เป็นทุกข์ จะนั่งก็โอย จะลุกก็โอยใช่ไหม เดี๋ยวก็ล้มนี่ล้มมาหลายปีแล้ว แล้วตายอ่ะ สนุกสนานร่าเริงกันไหม เศร้ากันหมดแล้วนะ เป็นทุกข์ เกิดแก่ตายเนี่ยเขาเรียกว่าทุกข์ประจำ แต่เราอยากได้อะไรแล้วไม่ได้สมปรารถนาเนี่ยเขาเรียกว่าทุกข์จร คนที่ผิดหวังเนี่ยเป็นทุกข์จร คนที่ตกงานเนี่ยเป็นทุกข์จร ตอนนี้สินค้าราคาแพงเงินชักหน้าไม่ถึงหลังเนี่ยเป็นความทุกข์แล้วเข้าใจนะ เจ็บไข้ได้ป่วยนี่ก็เป็นทุกข์จรนานๆมาครั้งหนึ่ง บางทีมันก็มาหลายๆครั้งติดๆกันก็มี เนี่ยคนเราก็ เกิดเป็นทุกข์แก่เป็นทุกข์ตายเป็นทุกข์ทั้งทุกข์ประจำและทุกข์จร พระพุทธเจ้าโคดมท่านก็เอ๊ะจะทำยังไงมันถึงจะไม่เกิด <laughs> ถ้าไม่เกิดมันก็ไม่ต้องทุกข์ใช่ไหม เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญญาเห็นถูกตามธรรมเนี่ย คนก็สาปแช่งเอ้ยขออย่าได้ผุดได้เกิดเลย โอ้โหถ้าเป็นคนที่รู้จริงนะสาธุเลยครับ ถ้าไม่ได้เกิดมันก็ไม่ต้องทุกข์ใช่ไหม หลวงตามหาบัวได้เกิดอีกว่าไม่ได้เกิดแล้วก็ไม่ต้องทุกข์ใช่ไหม เออถ้าคนรู้จริงเนี่ยก็สาธุเลยเนาะ เออแต่คนรู้ไม่จริงอ่ะใครมาแช่งเอาไว้ขออย่าได้ผุดได้เกิดเนี่ยโอ้ยนี่มันอาฆาตกันถึงขนาดนี้เชียวเลยเอ้าเห็นผิดก็เป็นอย่างนั้นแหละ ถ้าเห็นถูกก็สาธุเลยขอให้สมพรปากเลย เนี่ยคือความทุกข์ ธรรมะคุ้มรักษา ธรรมย่อมคุ้มรักษาผู้ประพฤติธรรมเพราะอะไรก็เพราะว่า คนเรามันเกิดมันมีทุกข์นะแล้วเอาธรรมะมา พยุงอย่าให้มันทุกข์มากเกินไป เข้าใจนะ ตอนนี้คำว่าประพฤติธรรมเนี่ยหมายความว่าประพฤติแล้ว